อ่า อันนี้เป็นสมุดอวยพรนะ ที่เราจะส่งไปให้อนยูกับมินโฮ ก็ ข้างหน้าปกนี่เพิ่งจะมาทำใหม่ก็เอาสีนูนเขียนเอา เห็นเห็นไหมว่ามันนูน อ่า นั่นแหละมันนูนละกัน <laughs> อ่ะ ดูข้างในเลยนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็ เออเนี่ย ได้ประมาณนี้แหละ นี่ อ่า อันนี้หน้าของเขา แลดูเยอะ อ่า อันนี้เป็นหน้าของ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆในกลุ่มละ ดูชื่อนะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ฟอร์มนุ่น แล้วก็น้องคนนี้ กูอ่านไม่ถูก น้องไนท์ นี่ยุ้ย นี่จาก เจน อ่า if no ถูกไหมเนี่ย อ่านถูกไหม อ่า มีหน้านี้ด้วย อันนี้น้องคงลืมเขียนชื่อมาแหละ อ่า จาก เจน จากฟรีม จากพี่อุ อ่า แล้วก็มีน้องฝั่งทางนี้ ต่อไป อันนี้มันเขียนว่า The Turtle นี่ฟอร์มน้องตุ๊ก น้องตังเม น้องฟ้า เหมียวหรือเปล่า ก็น้องคนนี้ H O N G อ่า ตุ้งติ้ง แมทนาบี เหรอ นี้น้องน้ำมนต์แฟนบอย อันนี้ปริ้นแฟนบอย น้องไมค์กับแตงกวา ไหม หนูขี้ ไหมยอนกับเม อ่า ถ้าสงสัยที่ว่ามันมีชื่อแอนได้ไงก็คือ อาจจะเป็นข้อความคล้ายๆกันก็เลยมารวมกัน นี่จากสมาย วาด้า กวินนากับ อะไรเนี่ย แววเหรอ เออ อ่านผิดขอโทษนะ ฟาโล อ่า นี่จากน้องอาริยา มะปราง คิมพลอย น้องแบมแบม น้องเดีย ล็อกคอไมตี้ เพียรี่น้องแพรว แล้วน้องดีม น้องลูกว่า เปตอง แพตตี้ ทู่กับอ้อมเหรอ น่าจะนะ จากตุ๊ดตู จาก อีฟ อุ๊บอิฟ จากเมพิสโฟนลิง ก็นภัสสร น้องจูน เออร์นี่ ทราย เม กายสุชาดา แทมมี่ บีม ขวัญ ไอซี่ นิ้ง ป๊อปปั๊บ แพนมินโอ แล้วก็เบส อันนี้อะไรเนี่ย พรทิตา อีฟ ใบเฟิร์น นาเดีย พี่เง็กหรือเปล่า เฟส อ่า อันนี้วาดเล่น วาดเองนี่แหละ อันนี้ก็เขียนข้อความภาษาไทย ก็ยังภาษาไทยอยู่ว่าให้มาจัดคอนที่ไทยคิดถึง อันนี้ translate เป็นภาษาอังกฤษแล้ว อ่า เจอภาษาไทยอีกละ อันนี้ จาก SHINee World Thailand เลย ประมาณว่าพวกเรายังไงก็ยังรักพวกนายเสมอ รอตลอดไป อ่า จากน้องเจนจิราภา อันนี้น้องไซนี่ น้องยา น้องมุก น้องพลอย จิวี่กับควีนี่ อุศนี ออยเปียโน ไว้ อันนี้ ลิพินกุ อองปอง น้องอุ้ม มิ้นนิว วิงคลิง อ่านถูกปะเนี่ย อันนี้บิงเกอร์แตง หรือเปล่า นี่เลิฟโพชั่น สมาย นี่นิว คนสุดท้ายเลย อ่า หมดแล้ว น่าจะไม่มีของใครตกหล่นเนาะ หรือไม่เราก็อาจจะอ่านพลาดก็ได้ เออ โอเค แค่นี้แหละ